สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เบนซ์พรชิตานะครับอ้วนนะ
อ้วนค่ะ
คุณแม่คุณแม่
อ้วนนะ
มันเป็นโอกาสเดียวที่หนูจะได้กินพี่ยุทธก็อย่าทักสิคะ
และช่วงนี้เห็นทานเยอะนะแล้วก็ตะเวนทำอยู่สองอย่างตอนนี้
นิดนึง อะไรคะ
คือ
หนึ่งทานสองทำบุญ
อ
ใช่ใช่หนูปีวอกไงหนูก็ชงหนูก็ไปไหว้ค่ะ
ืม อ่า
ตะเวนทำบุญแล้วไม่น่าเชื่อถ้าดูไอจีจะเห็นว่าพ่อพอ
ใช่
พี่มิก
รู้ว่าเป็นลูกสาวเริ่มไว้หนวดแล้วนะฮะ
ใช่
จะเร็วไปไหมฮะ
ใช่พี่มิกตลกมากเวลาคนถามจะได้ไม่ต้องตอบก็นี่ไงดูหนวดเอา
เออว่าลูกสาว
เลยบอกว่า
ไม่มันจะเร็วไปไหม
ลูกชายใช่ไหมคะ
เร็วไปหนูบอกว่าอย่าพึ่งสิยังไม่คลอดอีกตั้งหลายเดือน
นี่อีก2 เดือนคงครึ้มอ่ะ
เขาเตรียมตัวเขาบอกเขาเตรียมตัว
ห่วงลูกสาวตั้งแต่ยังไม่ท้องเลย พ่อคุณ
เตรียมตัว
เรามาเริ่มต้นกันที่โอมอัชชาเป็นยังไง
ค่ะโอมอัชชาจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้หลายๆคนก็ถามถึงว่าเป็นยังไงบ้างนะคะล่าสุดเราก็ไปเจอน้องมาที่กองถ่ายเรื่องบ่วงนฤมิตค่ะก็เลยสอบถามกันหน่อยนะคะหลายๆคนบอกว่าน้องดูอวบขึ้นหรือเปล่านะคะแต่น้องบอกว่าไม่ใช่ปัญหาครับเรื่องสุขภาพเดี๋ยวออกกำลังกายได้นะคะแต่ว่ามีคนทักสิคะว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่าเหมือนกับหน้าตาเปลี่ยนไปนี่น้องเขาบอกว่าที่เปลี่ยนไปเพราะว่าไปตัดปีกจมูกที่เกาหลีมานี่บอกตามตรงเลยนะคะไม่ได้อ้อมค้อมเลยเนาะรวมถึงว่าตอนนี้เนี่ยหน้าก็ยังบวมๆนิดนึงก็เลยดูเหมือนจมูกโด่งขึ้นมานะคะน้องเขาบอกว่าสรุปก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ตัดปีกจมูกออกนะคะแล้วก็ไขมันใต้ตานะคะไปเอาออกมาแค่2อย่างเท่านั้นเองแต่ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรที่ไปทำเพิ่มนะคะยังคงเหมือนเดิมค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยนะคะ
ไม่มีอะไรมากก็ เรียกว่าอะไรก็ไปเก็บปีกแค่นั้นเองแต่ว่าไม่ได้เสริมไม่ได้อะไรมันก็ทำมาได้เดือนกว่าเองฮะ แค่นี้ก็ถ้าดูรูปเก่ามันจะป้านใช่ไหมนี้ก็คือเก็บเข้ามาก็ใช่ครับพอมันบีบเข้ามาปุ๊บมันก็อาจจะดูปลายแบบ ที่มันนั่นขึ้นนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ไปเสริมหรือว่าอะไรว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าทุกคนก็ <laughs> ใช่ต้องดูแลตัวเองครับก็ต้องทำเพราะว่าอย่างที่บอกมันด้วยวัยด้วยมันก็ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเราทำงานเราใช้หน้าตามันก็ต้องดูแลตัวเอง เป็นอย่างหนึ่งที่ทุกคนต้องดูแลในสาขาอาชีพนี้ที่ต้อง เขาเรียกว่าใช้หน้าตาให้คนอื่นได้ดูได้เสพได้มีความสุขครับผมคือทำก็บอกว่าทำถ้ามีคนสังเกตเอาก็ทำใช่ทำมาแค่นั้นเองบางคนทักบอกว่าจริงๆเราเหมือนกับแบบมีอาการบวมตามหนังตาหรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกเป็นโรคไตหรือเปล่าแต่ว่าเราไปตรวจดูแล้วก็ยังไม่ได้มันยังไม่ชัดเจนว่ามันเป็นเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีแนวโน้มเฉย
เดี๋ยวนี้ผมว่ามันเป็นที่ยอมรับเปิดเผยกัน
ค่ะ
ไม่เห็นจะต้องไปปิดบังอะไรยังไงใช่ไหม
เนาะน้องก็บอกตรงๆ
ก็มาวันที่ช่วงเย็นน้องไบรท์ดูหรือเปล่า
ค่ะ